Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล คลิปนี้ครับเรามีความฮาในโลกฟุตบอลมาฝากทุกคนกันนะครับไปดูกันว่ามีอะไรที่ขำๆกันบ้าง
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ 900 สนใจสมัคร แอดไลน์มาที่ LINE @หวย952
ดูจังหวะนี้ครับยิงโล่งๆเหมือนชิ่งมาแล้วยิงซ้ำอีกทีแต่ว่าติดผู้ตัดสินครับแล้วผู้ตัดสินก็บอกว่าเฮ้ยเป็นลูกตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมานะฮะสุดท้ายโดนผู้ตัดสินครับจริงๆมันต้องทำยังไงอะครับมันต้อง drop บอลก่อนไหมแล้วดูฮะไม่ได้ประตูแล้วไม่ได้เตะมุมด้วยนะฮะแต่ดูจังหวะนี้ เหนียวกันไปนะฮะ shake hand ซะเลยครับโอ้ดึงกันไปดึงกันมาฮะโอ้มือติดกันเป็นตังเมเลยนะฮะ ดูช็อตดีใจครับนี่เจอสอยร่วงลงไปครับซาสกราบี้แล้วโอ้กองเชียร์ฮะดูเฮฮาแล้วหลุดลงไปครับโอ้โหหัวทิ่มบ่อไปเลยฮะ มาดูไควอลเกอร์ครับต้องรับบทเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไงครับดูฟรีคิกแบบนี้วอลเกอร์ซองแตกแต่ว่ายังตามมาเก็บได้นะครับโอ้โหเกือบไปนะฮะ ดูสีหน้าก็ดูรู้เลยนะว่าไม่ค่อยมั่นใจอันซูฟาติของบาร์เซโลนา ไม่อยากจะเป็นนักบอลหรือเปล่าฮะอยากจะเป็นช่างภาพซะแล้วฮะ พอได้กล้องปุ๊บลองของเลยฮะ จะถ่ายเจ้าของกล้องซะอย่างนั้นครับแล้วดูครับการเปลี่ยนตัวที่มาเจ็บนะฮะเจ็บแสบจริงๆคือจะต้องเอาออกแต่ว่าต้องหิ้วไปเลย <laughs> นี่ตกใจครับแม่แค่วัดอุณหภูมิไข้ฮะนึกว่าโดนปล้น เอามีเจลด้วยเอามันครบๆหน่อยส่วนจังหวะนี้ยิงนะครับแล้วโดดโอ้โหเอามือปัดนะฮะ คือถ้าไม่ปัดโดนเนี่ยนะมีโอกาสได้ประตู เดี๋ยวดูความฮาของนี่มาครับ มา เดี๋ยวดูคู่นี้นะฮะมาชวนกันไปกินข้าวแล้วนะฮะ ส่วนจังหวะนี้ก็ไปดู VAR ก่อนนะครับ จังหวะ ต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าไล่ซูเรสครับว่าซูเรสนั้นไปแอบดูด้วยนะก็เขาห้ามนักฟุตบอลไปดูนะ เขาให้แต่ผู้ตัดสินดูนะฮะดูจังหวะนี้ครับดูตาบเขาให้ครับบ้องข้าวหลามครับของอัลเกโรกุลนะฮะ ช่วงนี้ก็เลยปืนฝืดนะฮะแล้วนี่ช็อตในตำนานครับมิชชี่พัชชัวยี่ฮะไปบอลอาเสาโกเด้งเข้าหน้านะฮะ เดี๋ยวนี้โดนบอกมันทำไปเพื่ออะไรครับนั่นแต่ดูเหยียบขาสลาตันครับตบเข้าให้ตอนที่เล่นที่อเมริกานะฮะ มีแต่ช็อตฮาๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูจังหวะนี้ครับเอ้า ดูชัดๆไม่โดนบอลด้วยครับแล้วก็ไม่มีใครโดนนะฮะแต่ว่าพุ่งไปและช็อตนี้ช็อตฮาในตำนานอีกช็อตหนึ่งครับเอร่าของแมนยูครับคือมุมนี้มาปิดอดีแล้วแล้ววิ่งกลับไปเดี๋ยวดูฟรีคิกนะฮะ คือถ้าเอร่าอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่โดนแน่นอนครับแล้วดูแกเรเบลว่างครับเป็นตัวสำรองยาวๆที่มาดริดนะฮะ คาเซมิโร่นั่งมองครับ เอาบ้างครับคู่นี้ ดูครับว่างปั่นบอลเล่นนะฮะเดาะบอลเล่นกันไปครับสนุกสนุก แน่แย่งซีนะฮะเด็ก แดบไปแล้ว ปีราสครับนี่เหมือนจะเอาคืนแฟนบอลนะฮะ ไม่ได้จบแค่นี้นะผมว่าฟิลแทบขาดเลยนะฮะเดี๋ยวดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งของโรแบร์ต ปีราสของอาร์เซนอลนะฮะต้องมาห้ามต้องมาแยกเลยนะครับอันนี้คือความฮาๆนะฮะที่เกิดขึ้นในเกมฟุตบอลนะครับ อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ